ไปเลย ไปเลย
ต้นนี้
คนนี้ก็พา
เจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจ๋น อยู่ดีมีสุข
จะอยู่ถึงปีหน้าอีกอะ
โอ้ สุดปี๋เหรอ
โอ้ คนจะนะ แหมเบิดหื้อเป๋นเศรษฐีกั๋นเด้อ ได้เป๋นป้อเลี้ยงแม่เลี้ยง สงเคราะห์แล้วก็ฮับโจคเลย
มันจะว่า
ใผบ่ได้น้ำบนในบาตรไปอาบน้ำก็ไปตักเอาเหียเด้อ ไปศูนย์กั๋น ครับ อยู่ในบาตร เอาไปอาบน้ำได้อยู่
เดี๋ยวต้อง เหมยจะมาก่อน แต่จะไปก่อนที่น้องจะโหลดคลิปน้องไปเลย เก็บไว้นี่นะ เนี่ยนะ ไปเอาบ้านก่อนนะ
ไปใส่อัน มาใส่สองตัวแม่อันเดียว ใส่กันเนี่ย แฝงเนี่ย
อย่ามาน่ะสิเอ้ย
เดี๋ยวก็ย้าย ย้ายนะ
อยู่ไหนคะ
ครับ
ได้
อาจารย์ไปนั่งกลางหน้ามุมไหน เดี๋ยวขออาจารย์นั่งไปด้วยเด้อ กี่โมงนะ
มาคนเดียว ไปคนเดียวมา
โอ้ มันไม่ไว้ใจได้ จะไป ฮะ
ต้องเก็บได้เอาธุระก่อนนะ
18 ไปตัน 19 ก็มาสอบ ปิ๊กปะตันเนาะ ฝากซองไปก่ะ ฝากผักใดไป เดี๋ยวหน้าไปทำบุญ
มีสุข ประกอบประสบเนาะ หายโรคหายภัย
มันมีสมาชิกบ้านเฮาก่อนนะ เข้าก่อนนะ เข้าหมู่บ้านได้
อ้าว ก็ออกไป เออ โจกเข้ามา ก็ออกไป โจกเข้ามา
แต่เบิดถูกเลย เขามาฮ้องป้อจ๋ารย์นะ เขาฮ้องป้อเลี้ยงละ
ไปลืมกั๋นเน่อกะ ถูกใจไปลืมกั๋นเน่อ
โจกเข้ามา
มาใหม่นะ
ถูกรางวัลที่ 1 ฉลอง
ครับ เข้าวันนั้นเลยครับ ดำหัวปนนั้นเลยครับ ตัวนี้ขายยัง ดีละ มาก่อน เดี๋ยวจะออกไปนอก
มีใผมาเห็นแล้ว
น้องก็มาละ มีไปวัดดอย
เนาะ ใครขอโทษนะ